ไลฟ์สดได้อยู่ในเปิด
ก็ลุ้นรับรางวัลครับนี่ก็มาเกือบจะทุกครั้งที่ได้จัดนะครับมาเกือบทุกครั้งเลยครับ
อันนี้จากเรื่องอะไรเอ่ย
ขวัญใจมหาชนครับ มายามหาชน ครับมายามหาชนครับ
ลุ้นแค่ไหนคะลุ้นแค่ไหนคะ
ก็ตื่นเต้นทุกๆครั้งที่ได้มาครับนี่ก็รอลุ้นครับว่าจะออกมาเป็นยังไง
จากแฟนคลับก็คือเยอะมาก
เยอะมากทุกคนก็ช่วยโหวตเยอะมากเหมือนกันครับก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยครับ
ซ้อมขอบคุณบนเวทียังเอ่ยมารับรางวัล
เตรียมบทพูดมาไหมคะ
เตรียมไว้เยอะเหมือนกันครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะลืมหรือเปล่า
แต่นี่แสดงว่าเราก็มีความหวังเล็กๆว่าเป็นเราแน่เลย
ก็คาดหวังว่าน่าจะได้ครับ
รางวัลนี้ยิ่งใหญ่กับเรายังไงบ้างในฐานะที่แบบ
ก็พอเป็นขวัญใจมหาชนมันก็ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆแล้วก็สำหรับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่ทุกคนคอยเชียร์แล้วก็คอยให้กำลังใจนะครับได้ไม่ได้ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งครับ
เนี่ย
เรื่องเลยไหม
เข้าเรื่อง
เข้าเรื่องเลย
เข้าเรื่องเลย
ที่โพส
ครับ
เกิดจากว่าอะไรเอ่ย
จริงๆก็ไม่อยากจะโพสต์แรงหรือว่าใช้คำไม่เหมาะสมเพราะว่าเราก็ลืมไปว่าคนที่ติดตามเรามันมีทุกวัยเลย แต่เนื่องด้วยคนคนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเข้ามา ใช้คำไม่ดี เยอะมากๆแล้วก็ลามไปถึงบุปการีของผมซึ่งผมรู้สึกว่าจะอะไรก็ได้แต่อย่ามาแตะต้องคนในครอบครัวผมผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง แล้วการโพสต์ออกไปผมตอนนั้นที่ยังไม่ได้คิดว่า เด็กๆติดตามเยอะผมว่ามันก็สมควรแล้วครับที่เขาจะได้คำแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยข่าวแบบเนี้ยในการเข้ามาวิจารณ์นักแสดงดาราหลายๆคนเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยมากๆเขาควรที่จะเห็นหรือว่าเรียนรู้กับสังคมปัจจุบันได้แล้วว่ามันไม่ใช่ช่วง ที่จะมาวิจารณ์ใครได้แล้วอะไรเงี้ย
เรามีไดเรกไปหาเขาไหมคะ
ไม่ครับคือเขา ผมรู้สึกว่าเขามีหลาย account มากก็เลยไม่แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยเหมือนจะ direct มาหาพี่สาวผม แล้วก็เราซึ่งพอผมโพสต์ออกไปเนี่ยไม่กี่นาทีผมก็รู้แล้วครับว่าเขาเป็นใคร แล้วก็ได้รูปได้อะไรมาหมดแล้วแล้วก็เหลือแค่ สถานที่บ้านเขาแล้วก็เรื่องคดี
เราทราบได้ยังไงว่าเขาเป็นใครเราให้ใครเราตามสืบหรือว่ายังไงวะ
มันไม่ยากเลยครับขนาดเขายังมี account เยอะได้ทำไมผมจะไม่มีแฮกเกอร์ครับ
แล้วพี่
มันหาได้ง่าย
ได้ สาวเราเขาว่ายังไง
เขาส่วนใหญ่เขาจะพิมพ์ message พิมพ์คำพูดมาเป็นคำพูดมาเป็น voice มาหาพี่สาวผมครับ ก็ สำเนียงก็แถวแถวบ้านผมนั่นแหละครับ
เขาเข้ามาขอโทษหรืออะไรกับพี่สาว
เหมือนจะยังนะครับเหมือนจะยังเลย
ส่วนใหญ่ที่เข้ามาหาพี่สาวเราจะประมาณไหนคือว่าเราหรือว่า
ตำหนินี่แหละครับด่าส่วนใหญ่ก็เป็นด่าใช่ครับ
ให้พี่สาวฟัง
ใช่ครับก็จะด่าเข้ามาเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านในข้อความที่ปิดกั้นไว้ครับ
อยากรู้ไหมคะว่าเขา เป็นอะไรกับเราอะไรอย่างนี้มาละลานมาแบบว่าอะไรแบบนี้
จริงๆผมก็ปล่อยผ่านนะครับเราก็ค่อนข้างที่จะถ้าเกิดว่าต้องการที่จะตำหนิในเรื่องของงานในเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยเรายอมรับได้ทั้งหมดเลยเราไม่ได้มี เราสามารถเปิดรับได้ทุกๆอย่าง แต่พอมันก้าวก่ายมีคำหยาบขึ้นมา แล้วก็ลามไปถึงคนในครอบครัวผมขึ้นมามันก็รู้สึกว่ามันไม่ดี
อันนี้คือเราฟ้องร้อง
เราตั้งใจ
ผมก็ เดี๋ยวต้องดูว่าที่ดินที่ผมจะซื้อมันราคาเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะให้ทนายเขาลองดูให้ว่าโทษสูงสุดของการมา มันพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันได้เท่าไหร่
คือเราเอากับโทษสูงสุดแน่นอนเพราะว่าปล่อยมาหลายรอบเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่าด้วย ถ้าดูตามวัยเขาผมก็ว่าเขาก็น่าจะบรรลุนิติภาวะแล้ว ก็น่าจะเข้าใจแล้วก็หาเงินได้ เพราะว่าการที่เขามาโจมตีผม หรือว่าเข้ามาตำหนิผมเนี่ยมันก็มาในเรื่องของ ความรวยความจนเขาก็บอกผมจนใช่ผมจนแล้วผมก็จะรวยด้วยคดีนี้ก็ได้ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
แล้วที่ดินที่จะซื้อนี่หลัก10 ล้านขึ้นไปไหมเขา
อาจจะถึงครับอาจจะถึงต้องดูรูปคดีก่อนว่ามันสามารถเรียกได้มากน้อยแค่ไหน
แบบนี้ถ้าเขาขอโทษนี่แบบจะมีแบบใจอ่อนไหม
ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันครับ เพราะว่าตอนนี้พอมันเป็นกระแสออกมาเขาก็ยังไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลย
เห็นหน้า
ผมว่าเขาก็คงพร้อมที่จะจ่ายแหละครับ
เขาปิดเขาหนีหรือยัง
อะไรนะ
เขาปิดเขาหนีไปหรือเปล่า
เขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ผมก็ตามได้เรื่อยๆเหมือนกัน
เห็นหน้าตาเขาแล้วหน้าตาเป็นไงบ้างหน้าตาแบบ
ผมแยกไม่ออกว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะว่าเขาก็ใช้แอปพลิเคชันเดี๋ยวจะตามด้วยรูปคดี เดี๋ยวจะลองให้ผู้ใหญ่ลองตามให้ดู
อยากฝากนะคะถึงแบบการใช้โซเชียลใดๆชาวเน็ต
ครับในสื่อโซเชียลนะครับผมเราเติมเงินเข้ามาแล้ว เราควรที่จะหาพื้นที่ที่มันสนุกหรือว่าหาความบันเทิงให้กับตัวเองดีกว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ทั้งผมว่าช่วยกัน support กัน ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่อยากจะตำหนิก็เป็นในเรื่องของผลงานดีกว่า อย่าใช้ไปในทิศทางที่ใช้คำวิจารณ์ที่มันหยาบคายมากนะผมรู้สึกว่า มันไม่ดีต่อคนในวงการด้วย แล้วก็ไม่ดีต่อตัวคุณด้วย เพราะพอคุณมาแล้วทุกคนเห็นเนี่ย ผลที่มันตามมามันใหญ่มากๆมันใหญ่มากๆก็อยากจะให้ทุกคนใช้สื่อโซเชียลด้วยวิจารณญาณที่ดี นะครับ แล้วก็ ฝากอะไรอีกดีฮะ
ฝากถึงเขา
ฝากถึงเขาหน่อย
เผื่อเขาดู
เผื่อเขาเห็นจากข่าวอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆอ่ะผมเป็นคนที่อย่างที่พี่ๆเข้าใจ ผมเป็นคนสนุกสนานและเป็นคนตลก แล้วก็พร้อมที่จะสร้างสีสันให้ตลอด แต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่าบางทีเนี่ยคนตลกก็ต่อยคนเป็นเหมือนกัน เพราะว่า เราก็มีความรู้สึกนะครับ เพราะเราไม่อยากให้มันมากระทบความรู้สึกเราบ่อยๆหรอกมันไม่ดี
ใจเขาใจเราเนาะ
ใจเขาใจเราครับ
กลัวว่าถ้าเจอหน้าเขาจะชั่งใจไม่ไหว
ไม่ผมคงไม่ทำหรอกเพราะผมผ่านจุดนั้นมาหมดแล้ว ผ่านในช่วงที่เราเกเรมาหมดแล้ว มันก็คงจะอยู่ในรูปแบบของคดีแหละครับ
ก็ไปเจอกันในศาลเนาะ
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
เจอนะ